คือหลังจากที่เมื่อวานนี้นะฮะคุณจั๊กจั่นเองก็แล้วก็แฟนหนุ่มคุณเควัฒนาเนี่ยก็ได้เข้าแจ้งความดำเนินคดีข้อหาหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณากับทางอดีตผู้จัดการส่วนตัวและดาราอดีตเพื่อนสนิทครับและก็ผู้ที่เกี่ยวข้องรวม สี่ถึงห้า คนนะฮะพร้อมเรียกค่าเสียหายเนี่ยมากกว่า สิบ ล้านบาท ซึ่งจั๊กจั่นเองครับก็ได้ให้สัมภาษณ์นะครับว่าดาราคนนี้เนี่ยติดต่อมาขอโทษแล้วแต่มันเป็นประเด็นอื่นแล้วก็ฟังดูเหมือนกับว่าเพื่อนสนิทยังเชื่อในเรื่องราวที่ถูกสร้างขึ้นมากกว่าคือตอนแรกเนี่ยเหมือนเรื่องมันจะจบไปละแต่ว่าเจตนาเหมือนยังไม่จบโดยระหว่างขอโทษเธอก็รับฟังเฉยๆแล้วก็ไม่ได้ตอบรับหรือว่าไม่ได้ปฏิเสธและในฐานะที่เพื่อนเนี่ยนะฮะเป็นเพื่อนที่สนิทก็ส่วนหนึ่งแต่ในทางคดีเนี่ยก็คงต้องให้เพื่อนรับผิดชอบด้วย
ล่าสุดครับทางผู้จัดการส่วนตัวของคุณนก อุษณีย์ก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อหนึ่งสั้นๆ ว่างงว่าทำไมโดนฟ้องเพราะนกก็โทรไปขอโทษด้วยตัวเองแล้วไลฟ์ขอโทษไปแล้วด้วยไปออกรายการหนึ่งก็ขอโทษไปแล้วขอเช็คกับนกก่อนนะคะว่าจะยังไงต่อไปดีเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต้องติดตามกันต่อไปครับ
ขอขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง True Insight เอช ดี เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fanpage ของ True Insight เอช ดี และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ